สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิป random นะคะ มาดูว่า สาม สิ่งสำคัญที่คุณควรรู้ตอนนี้คืออะไรนะคะ สาม สิ่งที่คุณควรรู้ตอนนี้คืออะไร เป็น random คุณจะเข้ามาดูตอนไหนก็ได้ เป็นคลิปสุ่มนะคะ มาดูว่าพลังงานใช่คุณหรือเปล่านะคะ เช็คพลังงานดูแล้วมีสิ่งใดที่คุณควรรู้ในช่วงเวลานี้ อิทธิพลของคลิปนี้ก็คือ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ สาม สิ่งที่คุณควรรู้คืออะไร อาจจะเป็นสิ่งที่เป็นคำตอบที่เป็นประโยชน์กับชีวิตเราก็ได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลย ขอดูพลังงานของคนที่ผ่านเข้ามาคลิปนี้แบบไม่บังเอิญนะคะ อ่ะ ใบแรกนะคะ ขึ้นมา Four of Cup ขึ้นมา ใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ตอนนี้คุณน่าจะมีความเหงาความเศร้านะคะ คิดถึงใครสักคนนะคะ หรือตัวเราเองเนี่ย เพิ่งพลาดโอกาสอะไรบางอย่างมาใน มาในชีวิตน่ะ หรือว่าไม่กล้าไขว่คว้าโอกาสนั้นก็ได้นะคะ หรือว่ายังอยู่ในพื้นที่ที่ยังไม่อยากจะยุ่งกับใครก็มีนะ สำหรับบางคนบางท่านนะคะ อืม อุ๊ย โทษที กล้องสั่น <laughs> โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เช็คพลังงานกันก่อน ตอนนี้จริงๆด้วยนะ คุณน่ะแบบบล็อกตัวเองคุณอยู่ใน comfort zone นะคะ คุณอยู่ใน comfort zone คุณแบบ โอ้โห เจออะไรมาเยอะแยะมากมาย เหนื่อย เจ็บ ปวด นะคะ แบกรับภาระนะคะ เออ เยอะแยะมากมายนะคะ มันเครียดอ่ะ มันเครียดเหรอคะ มันเครียดไม่พอ มันยังออกมาจากจุดนั้นไม่ได้นะคะ อ่า <laughs> เห็นแล้วคือ Devil นั่นเอง Devil นะคะ คือการทำงานหนักก็ได้ หรือรวมไปถึงคุณพันธนาการตัวเองไว้เหมือนคล้ายๆเจ้ากรรมนายเวรนะ เห็นไหม ถูกโซ่ของเจ้าปีศาจเนี่ยล่ามไว้อยู่ ไม่ได้เป็นอิสระจากพันธนาการ ซึ่งความหมายก็คือว่ามันไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆอ่ะ ที่เราจะหลุดออกมาได้จากความทุกข์หรือว่าแก้ไขปัญหาในสิ่งที่เจอได้นะคะ ในตอนนี้ เออ นี่คือพลังงานนะคะ ในสิ่งที่คุณบังเอิญเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณไม่ได้เจอพลังงานนี้อยู่ ข้อความนี้ไม่ใช่ของคุณ คลิปนี้ไม่ใช่ของคุณค่ะ เอาละค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มี มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงกับ กับคุณได้ สักพักหนึ่ง แล้วการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของ ภาระความเครียดหนี้สินการทำงานหนักหรือว่า toxic relationship รวมไปถึงแบบว่าเราเจอปัญหา ที่ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ อืม ทีนี้ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูว่าสามสิ่งนะคะที่คุณควรรู้ นะคะ กับพลังงานของคลิปนี้ นะคะ สามสิ่งที่คุณควรรู้ นะคะ สิ่งแรกคืออะไร สิ่งแรก อืม สามเหรียญขึ้นมา สามเหรียญเป็นในเรื่องของการ ตกลง ข้อตกลงอะไรบางอย่าง นะคะ ขอขยายหน่อย สามสิ่งที่คุณควรรู้นะคะ สิ่งแรกเนี่ย บางคนข้อตกลงในเรื่องของหน้าที่การงาน ข้อตกลงในเรื่องของการทำให้มันดีขึ้นกว่านี้ อืม ข้อ ข้อตกลงคือรอจังหวะ รอ ตกลง หรือว่ารอผลของ คำตอบที่มันดีกว่านี้ หรือเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่มันดีกว่านี้ นี่คือสิ่งแรกนะคะ อ่ะ มาดูสิ่งที่สอง เดี๋ยวคำแนะนำจะบอกทีหลัง สิ่งที่สองคืออะไรในช่วงนี้นะคะ สิ่งที่สองมันเป็นในเรื่องของความช่วยเหลือค่ะ ความช่วยเหลือกำลังมาค่ะ ความช่วยเหลือกำลังมา ว้าว หรือบางคนนะคะ เอาตรงๆอะนะ คนที่เคยทิ้งคุณไปอะที่เคยมีประเด็นกันเนี่ย อาจจะวนกลับมาก็ได้นะเนี่ย อืม ข้อสอง อ่า The Moon ขึ้นมาเลยนะ คุณน่าจะ hurt broken heart อยู่ตอนนี้นะคะ คุณต้องการการช่วยเหลือ คุณต้องการการได้รับการเยียวยา มันถาโถมในชีวิตเราอย่างเงี้ย อืม เอาล่ะ จะมีใครสักคนย้อนกลับมา หรือคุณได้แก้ไขเรื่องราวที่มันเพิ่งเกิดขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่สอง นะคะ สิ่งแรกคือข้อตกลงหรือการทำให้มันดีกว่าเดิม มาดูสิ่งที่สามนะคะ ที่คุณควรรู้ตอนนี้ สิ่งที่สาม <laughs> ขึ้นมาเลยคือ The High Priestess ขึ้นมา Intuition ของตัวเองกำลังบอกอะไรบางอย่าง อืม อันนี้คือ Page of Swords ขึ้นมา คุณกำลังจะได้ข่าวบางอย่าง หรือ คุณจะมีเซนส์รับรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับข่าวดีมันกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะ อ่า ทีนี้หมอโบจะบอกว่า ในแต่ละเทคนิคของคุณคืออะไร นะคะ สิ่งแรก สิ่งแรกของคุณ หนึ่ง นะคะ หนึ่ง คัดคนที่ไม่เป็นประโยชน์ออกจากชีวิตนะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ คัดคนที่ไม่เป็นประโยชน์ออกจากชีวิต สอง นะคะ จงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง อย่างเช่น เราคิดยังไงกับตัวเราเอง เราปฏิบัติกับตัวเองดีแบบไหนอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าคุณกลัวการเผชิญหน้ากับคนอื่น ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนี้เอาใหม่เอาใหม่คุณไม่มั่นใจที่จะเผชิญหน้า ไม่มั่นใจที่จะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆ เพื่อนฝูงสังคมอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่รู้จะทำตัวยังไง คุณอยู่ใน comfort zone อะนะคะ คุณจะต้องหัดฝึกที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองก่อน self love ก่อนนะคะ นี่คือสิ่งที่สอง สิ่งที่สามของคุณ คือการฟังเสียงกระซิบของหัวใจของตัวเองนะคะ ฟังตัวเองบ้าง อย่าอย่าฟังแต่คนอื่นนะคะ แล้วก็ทำตามที่ใจเราต้องการหรือว่าใจของเราปรารถนาบ้างนะคะ อย่า อย่าเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าโอเค การมองคนอื่นในในรูปแบบที่ดีนะคะ มันเป็นสิ่งที่ดีเพื่อเอามาพัฒนาตัวเองนะคะเออแต่อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ อืมเนาะอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น นี่นี่คือสิ่งที่คุณควรจะรู้ตอนนี้อ่าทีนี้เรามาดูว่าคำแนะนำนะคะ จากสปิริตของคุณมีอะไรบ้างนะคะคำแนะนำจากสปิริตของคุณนะคะไพ่ปกสวยมากเลยเนาะน่ารักดี สวยอะค่ะคำแนะนำจากสปิริตของคุณใช้ อันนั้นอยู่ไหนเมื่อกี้นี้อะใช้ deck นี้เขายังค้างคาใจอยู่คำแนะนำ <laughs> อ่ะ อันนี้ขึ้นมา instead of thinking on fair นะคะ of other reflect love แทนที่เราอะนะคะ จะเหมือนแบบ taking taking on the fair of other อ่า เหมือนแทนที่เราเนี่ยนะคะ จะคิดหรือว่าคุณอาจจะคิดหรือว่าคุณกลัวคนอื่น หรือเกี่ยวกับความรู้สึกอย่างเงี้ยเออกับคนอื่นนะคะ แต่มัน reflect มันเป็นผลตอบกลับนะคะ กับความรักของคุณ I reflect love นะคะเออดังนั้นบางครั้งความกลัวนะคะ กลัวสูญเสียเกิดขึ้นได้อย่างเงี้ยบางทีคุณกลัวที่จะไขว่คว้าโอกาส กลัวที่จะรักอีกครั้งหนึ่ง มันจะทำให้คุณมีปัญหากับความมั่นใจของตัวเอง กับการที่จะเริ่มต้นกับความรักหรือเริ่มต้นที่จะมีเพื่อนใหม่สังคมใหม่ๆอย่างเงี้ย เพราะอันนี้มันเกี่ยวกับความแฟร์ขึ้นมา คุณมีความกลัวกังวลอะไรบางอย่างอยู่ในใจนะ เออ นะคะ สิ่งนี้บางคนมีปัญหากับจักระที่สามโน่จักระที่สี่นะคะ จักระที่สี่อ่ะ I can forgive people quickly.
Relieve my resentment and set myself free โอเค ให้อภัยใครสักคน อันนี้หมอโบจะพูดบ่อยมาก ให้อภัยคนที่เคยทำร้ายเรา ไอ้เจ้า Devil เนี่ย คุณเป็นเป็นประเด็นอยู่กับใคร บางครั้งเราให้อภัยเขาแล้วไม่จำเป็นต้องไปเป็นมิตรที่ดีต่อเขาต่อ แต่เราจะต้องปล่อยผ่าน ไม่งั้นพันธนาการของกรรมมันไม่เสร็จนะคะ ฉันให้อภัยคนได้อย่างได้อย่างง่าย หรือฉันให้อภัยก็ได้ แล้วก็ฉันเนี่ยก็ปลดปล่อยความแค้นของฉัน และปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ จากนี้ไปนะคะ ความโกรธความแค้นบางคนอาจจะยังมีความฝังใจเจ็บนะคะ กับอดีตหรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณได้ไม่นานนี้เองหรือนานแล้ว คุณยังคุณมันยังเอามันไว้ตรงนั้นอยู่อ่ะ มันเลยทำให้จักระคุณไม่โฟลว์มันไม่สามารถที่จะอ่า free yourself ออกมาจากตรงนั้นได้ นี่คือสิ่งที่จักรวาลบอกคุณว่าให้อภัยนะคะ กับคนที่ร้ายๆกับเรา แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์อย่างที่หมอบอก คัดคนออกจากชีวิตเรา คนประเภทไหนที่คุณควรคัดออก คนที่ไม่ยินดี ยินร้ายกับเรื่องดีๆในชีวิตของเรานะคะ หรือว่าข่าวดีหรือไม่ข่าวดี ไม่ได้ยินดียินร้ายกับคุณ ไม่ได้ให้เกียรติคุณ ไม่ได้สนใจคุณ toxic ใส่คุณนะคะ ไม่ได้ส่งเสริมสนับสนุนคุณ ไม่ต้องแคร์ อย่าไปแคร์คำ อย่าไปแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากกว่าที่คุณจะแคร์ความรู้สึกของตัวเองนะคะ อ่ะ เรียนรู้ นี่คือเป็นการที่คุณอาจจะต้องให้เกียรติตัวเองเยอะๆด้วยแหละ ใบสุดท้ายนะคะ When I see good in people I acknowledge it out loud อ่า บางครั้งคุณอาจจะเห็นมุมมองที่ดีนะคะ ของ เอ่อ ของผู้คนนะคะ เมื่อคุณเห็น เมื่อคุณเห็นความดีในผู้คนนะคะ หรือผู้คน คือคุณยอมรับนะคะ ยอมรับมันออกมาดังๆ เออ อย่างเช่น เอ่อ เมื่อ ถ้าสมมติว่าใครสักคนน่ะทำดีกับเรา เราก็ยอมรับมัน เนี่ยมันเลยจะมีปัญหาเพราะว่าสมมติว่าคุณเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ดี หรือว่าคนคุณเจอกลุ่มที่ไม่ดีมา ผู้คนที่ไม่ดีมา พอมีคนที่เขาดีกับคุณแบบไม่มีเงื่อนไข คุณก็จะรู้สึกว่าคุณไม่กล้าที่จะยอมรับ คุณก็ไม่ไว้ใจใครอีก นี่ นี่แหละค่ะ คือปัญหาของ heart จักระมีปัญหาด้วยนะคะ ดังนั้นคุณควรทำไง ให้อภัยนะคะ แล้วเราจะได้แบบปลดล็อกตรงนั้นได้ ความรักของเราจะดีขึ้นนะคะ แม้แต่กับตัวเองแล้วก็ต่อต่อผู้อื่นด้วย แล้วก็หัดขอบคุณนะคะ สิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ผู้อื่นคนอื่นทำให้เรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตามนะคะ แล้วคุณจะเห็นคุณค่า คุณจะเห็นผลตอบรับนี้ดีมาก อย่างเช่นขอบคุณพนักงาน เออ เงินทอน ขอบคุณพนักงาน service หรือการให้บริการเล็กๆน้อยๆ มันเป็นเราส่งแรง ปรารถนาเราส่งแบบว่าคำขอบคุณออกไปเรื่องราวดีๆออกไป มันจะเริ่มดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาหาเรา จะมีคนจริงใจกับเรา คุณจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีเองนะคะ ดังนั้นมีบาดแผลอะไร healing เยียวยา ปลดล็อกนะคะ แล้วก็ เอ่อ remove นะคะ เอา เอาอะไรที่มัน toxic ออกจากชีวิตของคุณซะ นี่คือสามสิ่งที่คุณควรรู้นะคะ นะ โอเค ก็ถ้าคลิปนี้เป็นของใครนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ ก็หวังว่าคุณจะโชคดี สุดท้ายนะคะ ต้องสุดท้ายอีกไม่สะใจ ขอแค่สามใบ คำแนะนำสุดท้าย สามใบ ใช้สติปัญญานะคะ ในการจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณเป็นคนที่ฉลาด เออ แล้วก็ เอ่อ คิงถือเหรียญนะคะ คุณจะแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ ใช้ความฉลาดเฉลียวของเรานะคะ เราจะได้ไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะ ที่จะต่อสู้กับศัตรูนะคะ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ อืม แล้วก็ดูแลพักผ่อนบางทีก็อย่าหักโหมมากเกินไปนะคะ กับสิ่งที่เราเป็นอยู่นะตอนนี้ ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะคะ ขอบคุณมากมาย ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ไปนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เลิฟๆค่ะ